สบายดีพี่น้องยามมื้อเช้าเบิ่งพี่น้อง แดดพ่นออกมาแล้ว แดดพ่นเมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งเติบพี่น้องตก พระโพดอาณาฝนตกฟ้าดัง ไฟฟ้าดับสามเทื่อสี่เทื่อพี่น้อง นึ่งข้าวกันกับพี่น้อง ซักผ้านำ โอ้ออโต้ก็ได้ นึ่งข้าว เตรียมกับข้าวกับน้ำให้ น้องบอลไปโรงเรียนแหละตอนนี้ก็ หกโมงปลายแล้วพี่น้องโอนก็สิช่วยข้าวพี่น้องซักผ้าอีกแล้วพี่น้องซักผ้าปูบอนซักผ้าห่มพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี้ออโต้หากใส่บ่นอนหากใส่ผ้าห่มเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยเสียนเอาอัน ผ้าปูบอนมาซัก กับผ้าห่มพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อนี้แดดเด้ ซักปะไว้หั่นแหละพี่น้องบัด ไปส่งน้องบอลมาพู้นแหละ จึง ไล่ สบายดีนะลูก
ไปที่ป่าลุง
สบายดีพี่น้อง ปั่นข้าวก่อนกินแกงหน่อไม้นี่แหละตอนเช้าพี่น้องเลย ออโต้ก็มีแต่แอบ เออ มันเดี๋ยวจะคาย
อยู่ค่ายอ่ะ
มันบ่อยากมันเรื่องใดเขามากินนมมาเต้าหนึ่งกินนี่ บ่อยากพี่น้องเลย พอกินนมมาเต้าหนึ่งแล้วก็ออกมานี่แล้วมานึ่งข้าวเฮ็ดอันนี้ กินเจ้าหาลูก ทีนี้แหละออกไปส่งน้องบอลแล้วก็ไปซื้อปิ้งตับมาเลย พอเสื้อหรือผับดีๆ แกงหน่อไม้เมื่อคืนนี่นะพี่น้องเอ้ย กินแกงหน่อไม้นี่แหละตอนเช้าตอนเพลนจะว่ากันใหม่ น้องบอลก็ไปซื้อเอาใส่กรอกเอา ซื้อเอาปิ้ง ปิ้งชิ้นหอกชิ้นแห้งเอา มันเฮ็ดลิ้นบ่อยากอันนี้ก็ได้ ถูกแล้วถู ถู
มุก ได้ ได้ มุก
เป็นหยังอีกแหละ ย่านไก่ ใส่ละไก่เซ่อเซ่อ ใส่ไก่ ย่านไก่พี่น้องเอ้ย ตะเขตอัน งัวซน ไก่อันตอดนี่แหละย่านมาเลย ทุกก่อนงัวเข้าเฮือน อ้นละไปไล่งัวเนาะเวลามาพี่อ้นละมาไล่ทางหลังพี่ออกไปเพิ่นน่ะยืนท่าอยู่ในอันระเบียงหน้าบ้านนี่แหละ เพราะว่าไล่ออกไปปัดวันผู้ประหลัดมันอยู่หน้าบ้านผู้ประหลัดงัวค่ะหุยหุยว่ะมันส่วนเอาทางหลังพ่งกุ่นเลย แต่เขตนั้นมาเห็นงัวแล้วหยุดเลยย่างไปนี่คันย่างไปเฮือนป้าอ้นหรือว่า ไปใช้ก็ตามนางคันเห็นแล้วก็หยุดซะก่อนย่านแบบลบลี้โลดนะ แต่ก่อนนี่แล่นใส่บ่ได้ย่าน ไก่คือกันนี่ มันเบาะนะไก่แม่ลูกอ่อนมันเบาะเพิ่นจะไปจับลูกมันมานี่ มันซับเพิ่นมื้อน่ะมันไล่ตอดเพิ่นพี่น้องให้ เกตมาแล้วย่านไก่เลยบัดนี้ค่ะเท่าออโต้นี่ค่ะ ย่านไก่ย่านงัวเลย คำว่าสั้นแล้วบ่มีแนวที่ย่านนะนะความดื้อว่าซั่นซะ ความดื้อความเก่ง บ่ได้ย่านอีสังหมด เดี๋ยวนี้ลบแล้วเดี๋ยวนี้ค่ะ ลบ ยังแบ้เดี๋ยวนี้ค่ะเห็นแบ้ยังอะไรอยู่ ไก่นี่ก็ย่านแล้วงัวนี่ก็ย่านแล้วนี่ เออคอยเว้าเจ้าหาแล้ว เออคอยเว้าใส่เจ้า เออเว้าอีสัง มา เออกี้บ่ <laughs> กี้บ่
อืมมันเริ่มเมาขี้มันบอกว่าว่าขี้บ่
เอออ้ายบอล อ้ายบอล เอาบ่บ่บอง อ้าย อ้ายบอล อืม ทู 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 อืมไปเห็นนกเจ็บ ทู ทูเห็นทู แกงไหมลูก ทู ทู
อิ่มเลยแม่
อืมอิ่มแล้วบ่อิ่มแล้วก็จ้าแล้วลูก เมี่ยนจาน น้องบอลอิ่มแล้วพี่น้องพี่นี่แล้วบัดนี้ก็สิ ไปส่งน้องบอลอยู่โรงเรียนนะบ่ยืนลูก ยืน ส่งน้องบอลอยู่โรงเรียนก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย ไปส่งน้องอันบอนก็บ่ได้ไปซ้ำพี่น้องพอดีอ้นไปส่งน้องลุงก็เลยไปพร้อมมันเอออ้นเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาแล้วก็ไล่ผ้าพี่น้องซักผ้าพี่น้อง ซักผ้าห่มสองผืนผ้าปูบอนอีกผืนหนึ่ง ออโต้ก็แอบ บ่ฮู้ว่าเป็นหยังบ่ฮู้ว่าเป็นหยังพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังบ่ได้เป็นเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ซ้อ ให้แอบ ป้อนข้าวก็คายทิ่มบ่กินพี่น้อง เอาน้ำให้ก็บ่กินอยากได้รถก็เอาให้ จะอยากได้อีสังมีแต่ให้แต่แอบอยู่ อยากได้หยังอยากได้หยังว่ามาลูกว่ามา ใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าสู้ให้นะใจเย็นๆลูก อยากได้หยังให้ ได้หยังใจเย็นใจเย็นใจเย็นอยากได้หยังอยากได้หยัง โอ้ย สิแล้วอยู่บ่พี่น้องเอ้ยอ้นก็ได้ เบิ่งพี่น้อง เมื่อเช้านี้แดด มาเบิ่งบัดนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแหละมืดฟ้ามืดฝนมาแล้ว ยังผ้าห่มอีกสองผืนบ่ ยังปั่นอยู่ คันฮู้จักมันมืดฟ้ามืดฝนแบบนี้อ้นบ่ซักได้พี่น้อง เพราะว่ามันนานแห้งเลยเพราะว่าตู้อบเราบ่มีนะมีตู้อบแต่ตู้อบมันปะมันปั่นบ่ได้มันมันตายอ้นยังบ่ได้เอาไปซ่อมยังบ่ได้เอาไปแปลงเด้อพี่น้อง มืดมาอีกแล้วอ้นอันนั้น ให้น้องบอลไปกับป้าเดี๋ยวผากซื้อปิ้งตับให้ออโต้พี่น้องเดี๋ยวสิย่างไปเอาปิ้งตับ ออโต้ก็ ลิ้นอยู่หั่นพี่น้องเอ้ย ในข้างตู้ซักผ้าหั่นแหละ บ่อยากปะดอกพี่น้องเอ้ยคันแบบว่า คันเราบ่นอนบ่หยังหั้นนะ คือแบบนี้นะ อ้นก็บ่กล้าปะพี่น้องเอ้ยย้าน หัวซุบลงไห้ลงหยังหั้นแหละคือเมื่อวานเนาะ มี เอฟ ซี เพิ่นติอ้นก็ขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี พี่น้องเอ้ยที่ เอฟ ซี เพิ่นเม้นมาก็แม่นอยู่ถ้าว่า ผิดพลาดมาแล้วสิเสียใจตลอดชีวิตสิคิดกินแทงตัวเองเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าตอนอ้นสิไปนะอ้นก็ได้ถอดปลั๊กฟืนปลั๊กไฟ ประตูห้องน้ำห้องในอ้นล็อกหมดเนาะพี่น้องเนาะอ้นคิดว่าเออถ้าลูกตื่นมาบ่เห็นอ้นก็สิไห้อยู่ในห้องหั้นแหละ แต่ว่าเราหลับปึ๊บเราก็ไปเลยนะฟ้าวไปฟ้าวมา มาเมื่อวานเราก็ยัง ยังดีที่ว่าเรายังบ่ตื่นนะเรายังนอนอยู่เบิ่งความดื้อพี่น้อง ฮะ เบิ่งอืม อืม เห็นหันเห็นนี่เดี๋ยวอ้นไปเอาปิ้งตับก่อนพี่น้อง ไปเอาปิ้งตับนำไปอ้นก่อน ฝากให้เพิ่นซื้อปิ้งตับมาให้ ไปถอดออกเฮ็ดหยังแหละนะ น้ำมันก็ไหลพี่ล่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวต่ออ้นหลังจากที่ น้องบอลกินแล้ว แจ้งออกมา น้องบอลอ้นบ่ได้ไปส่งพี่น้องเลย พอดีถืออันเอาอ้นไปส่งน้องลุงก็เลยให้ไปกับน้องลุงเลย ซักผ้าเป็นมืดผ้ามืดฝนอุกเด้พี่น้องอะ เห็นแดดยามมื้อเช้าจะพาไปเสือเด้อพี่น้องเด้อ ยามนี่ค่ะสวดซอยบ่ละ เห็นแดดๆนี่บางทีก็ฝนตก โตเอ้ย โต โตเอ้ย เสียงตู้ซักผ้าสิน้องหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ โต พี่พี่ลุกมาเลย เปียกมันละ อ้ำ หากให้อ้นซื้อให้ปิ้งตับเพิ่นบ่ได้ซื้อซ้ำ ปิ้งตับก็ได้ ซื้อชิ้นแห้งให้น้องอันบอนหมดว่ะ อืม อืม น้ำซีอิ๊วนี่แหละ เอาจำเด้อ อืมจำ อืม อืม ป้าอ้นเว้านำไผวะ เพิ่นมาเฮือนเรา โอ้ย เอ้า อืม อืมป้อนมื้อเช้านี่บ่กินคายออกพี่น้องเอ้า ฝากให้ป้าเพิ่นซื้อปิ้งตับให้ก็บ่ได้ซื้อซ้ำลืม ซื้อเพิ่นซื้อชิ้นแห้งให้น้องบอลมาเลยเพิ่นว่า อืม อ้ำ อืม ถูก อืม ถูก กินข้าวว่าสิ อืมเกา กินเกา กินข้าวเด้อ แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บ เอ้า มันยังมานี่ เอ้า อันนี้ ไปแล้วพี่น้องคลิปนี้พอกันคลิปหน้าไปเด้อ